เช้าวันหนึ่ง เรมิจัดการงานบ้าน ทำความสะอาด ซักผ้า เตรียมอาหาร และถามทาเคชิด้วยความไม่มั่นใจว่า เท่านี้พอไหม สำหรับวันนี้ เท่านี้ก็สะอาดพอแล้วล่ะ คุณแม่ไม่ว่าอะไรหรอก ทาเคชิตอบ ใช่แล้วครับ วันนี้เป็นวันที่คุณแม่ของทาเคชิจะมาเยี่ยมบ้านครั้งแรก หลังจากที่พวกเขาแต่งงานกัน และทาเคชิก็บอกกับเธอว่าพอแม่เห็นพวกเราสนิทกันและบ้านสะอาดเรียบร้อยขนาดนี้ แม่ก็คงไม่ว่าอะไรแน่นอน ทาเคชิให้กำลังใจเรมิที่กำลังวิตกกังวล ทาเคชิจึงบอกให้เรมิยิ้มและไม่ต้องกลัวคุณแม่ของเขา ทำหน้ากังวลแบบนั้น เดี๋ยวแม่ก็ไม่สบายใจหรอก
怖い怖い、やばい、笑うの怖い。
และแล้วทาเคชิก็แสดงอาการกลัวออกมาซะเอง เรมิถามทาเคชิถึงเวลาที่แม่จะมา ซึ่งนั่นก็ได้เวลาพอดี
お、はい、母さん、いらっし
悪霊退散！
ครับและการเปิดตัวคุณแม่ของทาเคชิกับลูกสะใภ้ผีสาวก็อย่างที่เห็น แม่ทาเคชิสาดเกลือเมื่อเปิดประตูเพราะคิดว่าเรมิผีสาวจะมาเปิดให้ เพราะเชื่อกันว่าเกลือสามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้
で、いるの？そいつは。
そいつって母さん。
お母様、おります。で、で、出た！生阿弥陀仏エロイメサイム！
และความชุลมุนวุ่นวายก็ดำเนินต่อไป เรมิพยายามจะเอาใจแม่สามีต่างๆนานา แต่แม่ที่ไม่อยากอยู่ใกล้ผี แม่ได้แต่คิดว่าตัวเองไม่น่าจะเห็นผีเหมือนตอนยังเด็กนี่นา ทาเคชิเองก็เข้าใจว่าแม่เป็นคนกลัวผีมาตั้งแต่เด็ก
梅こぶ茶。
เรมิพยายามพูดคุย เอาของว่างเมนูโปรดมาให้แม่ของทาเคชิ แต่แม่ก็เหมือนเดิม ทาเคชิเล่าต่อว่าจริงๆแล้วก็จะพาเรมิไปหาแม่ที่บ้านก่อนแต่งงาน แต่นี่ก็ผ่านมาแล้ว พรุ่งนี้ก็ว่าจะไปหาแม่อยู่พอดี
絶対来んな。来たら殺す。バカじゃない。何考えてんの。
ทาเคชิรู้อยู่แล้วว่ายังไงแม่ก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ จึงได้แต่งงานกันก่อนโดยไม่ได้บอกแม่ และแน่นอน แม่ที่ไม่พอใจก็มีแซะกลับว่า ไม่ใช่แค่แต่งงาน นี่ถึงกับจดทะเบียนกันด้วย ต่อให้แม่ตาย แม่ก็ไม่ยอม ทาเคชิก็พยายามอธิบาย ในขณะที่เรมิก็นั่งอยู่ด้วย จนแม่ต้องออกปากว่า ให้เธอไปซ่อนที่ไหนก็ได้ แม่กลัวจนพูดไม่ออกแล้ว
その前にその人をどっ隠してちょうだい。怖くて話もできないわ。
และแม่ก็ถามทาเคชิว่า จะเอาไงต่อ ทาเคชิก็ตอบอย่างมั่นใจว่า ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันต่อไป
全然隠れてない。逆に気になるわよ、存在感。
จนทาเคชิต้องขอร้องแม่ว่าให้เรมิมานั่งฟังด้วยกัน เพราะเธอเป็นภรรยาของเขา ทาเคชิเริ่มเล่าถึงจุดเริ่มต้นในการพบกันและรักกันของพวกเขา
そう。
วันหนึ่งในหน้าร้อนของปีที่แล้ว
あれは去年の夏、
เรื่องมีอยู่ว่า
私がこのマンションに越してきた、やけに蒸し暑い日の夜のことでした。
ちょっとリクこら、何その喋り方。完全に怖い話の再現フィルムの始まり方じゃないの。やめて。
แม่เริ่มกลัวกับวิธีการเล่าของเขา จึงบอกให้เล่าให้ปกติหน่อย จะเล่าเรื่องสยองขวัญให้แม่ฟังหรือไง ในวันที่เขาย้ายมาที่ห้องนี้ครั้งแรก ห้องเช่าที่ราคาถูกและทำเลดี เขากลับถูกใจห้องนี้มาก ในขณะที่จัดของ เขาก็ได้เจอกับ
ん？
ยันที่ติดอยู่ในตู้ ในใจก็คิดว่า ผู้เช่าคนเก่าคงติดไว้ ไม่ได้สำคัญอะไร จึงดึงมันออกเรมิที่ถูกสะกดไว้ด้วยยันใบนั้นจึงตื่นขึ้น เธอพยายามหลอกหลอนให้ทาเคชิกลัว แต่ทาเคชิดันตกใจจนลื่นล้ม จนกล่องใส่ฟิกเกอร์หล่นมาทับขาของเขา ทาเคชิถึงกับตกใจที่ฟิกเกอร์ตัวโปรดดันมาพังอีก ในขณะที่สำรวจความเสียหาย ทันใดนั้นเขาเกิดอาการดีใจขึ้นมากระทันหัน ก็ในฟิกเกอร์ตัวนั้นเขาเจอเงินหมื่นเยนที่เคยซ่อนไว้ นี่ถ้าหัวมันไม่หลุด เขาก็คงลืมไปแล้ว เรมิ ที่หลังจากเข้าหลอกหลอนด้วยความสยองขั้นสุดไปแล้ว ก็ถึงกับงงในตัวผู้ชายคนนี้ คนอะไร หลอกให้กลัวก็ไม่กลัว แถมยังร้องไห้ แล้วก็ดีใจ ลืมไปแล้วว่ามีวิญญาณอาฆาตอยู่ข้างๆเขา เมินเธอได้ขนาดนี้ เธอเองก็ไม่เคยเจอ ในเมื่อหลอกไม่สำเร็จ
あの。
เธอจึงกลับมาเป็นหน้าปกติ และถามทาเคชิด้วยความเป็นห่วง
大丈夫ですか？
ในที่สุดทั้งสองคนก็ตกหลุมรักกัน ทาเคชิก็ให้แม่ดูยันแผ่นนั้นที่เป็นพยานรักของเขา เขาเก็บมันไว้อย่างดี ถึงแม้เรมิจะกลัวมันก็ตาม
何が幸せのお札よ。
แม่ได้ฟังเรื่องเล่าของทั้งสองคน ก็ไม่ได้รู้สึกซาบซึ้ง แถมยังโมโหขึ้นไปอีก ได้แต่บอกว่า แม่เลี้ยงดูลูกชายมาคนเดียว หลังจากที่พ่อเสียไปตอนเขาสิบขวบ แม่ไม่เคยคิดที่จะให้เขามาแต่งงานกับผีแบบนี้ และแม่ก็เผลอยื่นแผ่นยันใบนั้นไปทางเรมิ เรมิโดนพลังของยันสะกดวิญญาณเข้าไป
リクさん、私ちょっと外の空気吸ってくるね。久しぶりの親子水入らずでしょ。
レミさん、ちょ、レミさん待って！
化け物か。私たちやっぱりダメなのかな。
เรมิเสียใจมาก ได้แต่ตัดพ้อถึงความเป็นตัวเธอ
ちょっと、君。
ชายแปลกหน้าทักทายเธอ
あなたは。
ระหว่างนั้นบทสนทนาของแม่กับลูกชายที่ท่าทางจะไม่เข้าใจกันสักที ทาเคชิที่ตำหนิแม่ที่ทำเกินไปแล้ว ทำไมต้องใจร้ายกับเรมิขนาดนั้น แต่สิ่งที่แม่ตอบกลับมานั้น แม่ที่หวังแค่ให้ลูกชายคนเดียวได้แต่งงานกับผู้หญิงธรรมดา มีครอบครัวที่อบอุ่น ส่วนทาเคชิก็ได้แต่แย้งว่า เรมิก็คือผู้หญิงธรรมดานั่นแหละ ซึ่งแม่ก็ไม่เห็นด้วยอย่างแรง วิญญาณอาฆาตแบบนั้น เธอยังมีห่วง ไปสู่สุคติยังไม่ได้เลย ทาเคชิจะเยียวยาความอาฆาตแค้นของเธอ และทำให้ครอบครัวมีความสุขได้ยังไง ก็จะแบกรับทุกอย่างไหวเหรอ
お母様。
やー！突然出てくんじゃないわよ！
เรมิออกมาให้แม่ตกใจอีกแล้ว เรมิได้บอกกับแม่ว่า ทาเคชิเป็นคนใจดี หนูมีความสุขมาก และพวกเราเองก็เตรียมใจกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นไว้แล้ว เราจะต้องเป็นคู่รักที่มีความสุขให้ได้ เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ เรมิเล่าให้แม่ของทาเคชิฟังว่า เธอได้คุยกับคุณพ่อที่ได้เล่าถึงความรักที่มีต่อคุณแม่ ทุกครั้งที่พ่อเก็บดอกไม้กลับมา คุณแม่จะเอามันไปตกแต่งบนโต๊ะอาหาร เป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักแบบนี้นี่เอง เรมิเล่าให้แม่ฟังอย่างมีความสุข และเธอก็สัญญาว่า พวกเขาจะมีความสุขแบบนั้นเช่นกัน ถึงจะต้องพยายามสู้จนตัวตาย
レミさん、もう死んでるじゃないか。
あら。
แม่เองก็แปลกใจกับเรื่องที่เรมิพูด ดอกไม้สีฟ้านั้น เธอรู้ได้ยังไง แม่ถามเรมิ แม้แต่ทาเคชิเอง แม่ก็ไม่เคยเล่าให้ฟัง เรมิจึงต้องยืนยันว่า
ですから聞いたんですよ、お父様に。ほら、いつもお母様の後ろに。
จนในที่สุด แม่ก็เห็นแก่พ่อ จนต้องยอมสงบศึกชั่วคราว แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ ก่อนไปก็ยังบอกให้ทั้งสองคนเลิกกัน และไล่วิญญาณด้วยล่ะ ส่วนทะเบียนสมรสที่เขียนไว้ไม่ได้ไปแจ้งเขต ก็ยังดี แม่ก็โล่งใจ แม่กลับไปกับดอกไม้และสีหน้าดูมีความสุข แต่ทาเคชิกลับคิดในใจถึงคำพูดของแม่อีกครั้ง แบกรับไหวไหมน่ะเหรอ เขาในตอนนั้นที่เงียบไม่มีคำพูดใดๆ จึงได้คิดในตอนนี้ว่า เขาจะต้องแน่วแน่ และพยายามให้มากกว่านี้
ん？レミさん？
リク、頑張れよ、ですって。
え？
ประโยคที่เรมิพูดออกมา นั่นคือสิ่งที่พ่อของเขาฝากมา
お墓参りでも行こうかしら。
あなた、トイレにこんもり漏れちよが。
母さんか。
อืม ศึกลูกสะใภ้กับแม่สามีก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วสินะ